ศรีเมฆค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์นิสสันที่นิสสัน SK ชัวร์สำนักงานใหญ่ค่ะ แนวคิดและวิธีปฏิบัติที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจในแบรนด์นิสสันนะคะสำหรับพัดนะคะ พัดคิดว่าที่ปรึกษาการขายอย่างเราเนี่ยแหละค่ะ จะต้องมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในคุณภาพในแบรนด์ของเราก่อนค่ะ ที่และได้นำความเชื่อมั่นนี้ส่งต่อไปให้ลูกค้าได้รับรู้รับทราบค่ะ แบรนด์นิสสันของเรานะคะ ก็มีมาอย่างยาวนานค่ะ มีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้ามีความสะดวกสบายในการใช้รถยนต์ของเราค่ะ และอีกทั้งนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะ ทางนิสสันมอเตอร์นะคะ ก็ยังมีการขยายการรับประกัน warranty คุณภาพสินค้าของเราค่ะ เป็นก็คือนิสสัน Premium Warranty นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในการใช้งานรถยนต์ของเราค่ะ และสำหรับในส่วนของที่ปรึกษาการขายนะคะพัดคิดว่าเราจะต้องบริการลูกค้าด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้นะคะ ก็เป็นการบริการหลังการขายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นลูกค้าพัดนะคะ เกิดอุบัติเหตุค่ะ ลูกค้าก็โทรมาปรึกษาขอรายละเอียดจากเรานะคะ เราก็จะเป็นคนที่ประสานงานให้กับลูกค้าค่ะ ประสานงานระหว่างลูกค้าและศูนย์บริการฝ่ายซ่อมสีและตัวถังนะคะ เพื่อนัดหมายลูกค้าให้นำรถเข้ามาซ่อมที่ศูนย์บริการของเราค่ะสำหรับแนวคิดและวิธีปฏิบัติในการที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจในแบรนด์นิสสันของพัดนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ